Tesla น่าลงทุนไหมในตอนนี้รู้ได้ยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรนะครับวันนี้มาทำคลิปกันอีกครั้งนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับมีหลายๆคนนะครับเห็นกระแสครับของคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin นะครับราคามันพุ่งสูงขึ้นมั้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณติดตามข่าวสารดีๆนะครับในหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับมันมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเจ้าของครับเขาลงทุนในสกุลเงิน Bitcoin นะทำให้หุ้นของเขาพุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งหุ้นที่ผมพูดถึงครับนั่นคือ Tesla ครับของ Elon Musk ครับวันนี้ครับหุ้น Tesla น่าลงทุนหรือเปล่าผมจะแชร์ให้คุณได้เห็นครับว่าณวันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ครับนี่คือราคาหุ้น Tesla ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับตอนนี้ผมใช้ time frame ที่เป็น time frame day นะครับก็คือกราฟ day นะครับคุณจะเห็นชัดเจนนะครับหุ้น Tesla นะครับโอ้โหมันดิ่งขึ้นมาแบบต่อเนื่องมากๆนี่คือราคาหุ้น Tesla ครับที่แบบพุ่งมาตั้งแต่ตอนราคาแถวๆ48 US ดอลลาร์นะครับวิ่งมาเรื่อยๆเลยนะครับวิ่งมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งในช่วงปี 2020 นะครับที่พบสภาวะโควิดคุณจะเห็นว่าติ่งนี้นะครับลดลงมานะครับ drop ลงมานะครับมันพุ่งสูงขึ้นแล้วก็ drop ลงมาอยู่ที่ประมาณ60 70 นะครับ US ดอลลาร์นะครับแล้วก็พุ่งสูงขึ้นลิ่วเลยนะครับจนไปที่จุดสูงสุดที่ตรงนี้นะครับที่จุดสูงสุดที่ตรงนี้นะครับจากจุดสูงสุดตรงนี้นะครับราคามันจะอยู่ที่ประมาณแถวแถว900 US ดอลลาร์นะครับราคาพุ่งสูงขึ้นมากๆถ้าตีประมาณแล้วเนี่ยก็จาก70นะ70พุ่งขึ้นไปแบบ10 เท่าอ่ะ10 เท่ากว่าๆเลยทีเดียวนะครับ10 ถึง 15 เท่า10 ถึง 15 เท่าเลยทีเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ้น Tesla แล้วประเด็นคือวันนี้เนี่ยมันน่าลงทุนหรือเปล่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรคุณลองมาดูตรงนี้กันครับจากจุดยอดตรงนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับมาดูที่ราคาที่เราเห็นกันอยู่ในตอนนี้นะจากจุดยอดนะครับผมตีกราฟตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ drop ลงมานะผมจะดูว่าจากจุดยอดเนี่ยจนมาถึงตำแหน่งที่ร่วงลงมาต่ำที่สุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันร่วงลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับคุณจะเห็นชัดเจนอย่างหนึ่งครับผมตีเลขกลมๆโดยประมาณนะครับ 40% 39.67 ตีเลขกลมๆไปที่ประมาณ 40% นั่นหมายความว่าตอนนี้จากจุด top สูงสุดเนี่ย drop ลงมาเนี่ยถึง 40% เลยทีเดียวนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณศึกษาหุ้น Tesla คุณจะเห็นว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันเป็นหุ้นที่พูดถึง innovation นะไม่ว่าจะผ่านโปรเจกต์ของ SpaceX ต่างๆรถไฟใต้ดินที่แบบลอดอุโมงค์ด้วยแบบความเร็วสูงด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงมันจะมาแทนที่รถยนต์ที่สันดาปด้วยเช่นเดียวกันซึ่งต้องบอกเลยนะว่าหุ้นตัวนี้อาจจะส่งผลถึงวงการของน้ำมันกันเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างรถยนต์ที่เขาเอาเข้ามามันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันและอย่างที่คุณได้รู้ครับอีลอน มัสก์เป็นคนคนหนึ่งที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลที่มีชื่อว่า Bitcoin ด้วยซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับว่าราคา Bitcoin ที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันแปรผันตามหุ้น Tesla ด้วยเช่นเดียวกันแต่วันนี้ผมจะให้คุณได้เห็นครับเฉพาะหุ้น Tesla ว่า มันน่าลงทุนอยู่หรือเปล่านะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าผมดูคร่าวๆเลยนะครับ จากจุดที่ผมตีเส้นปะตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นชัดเจนอย่างหนึ่งครับว่า volume นะครับมันมีการขยับขึ้นนะครับอย่างชัดเจนนะครับก็คือเมื่อวานเนาะตีไปประมาณเมื่อคืนนะครับตลาดหุ้นอเมริกามันเปิดประมาณ3ทุ่ม3ทุ่มครึ่งแถวแถวนี้นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่า volume มันมาชัดเจนนะครับในขณะเดียวกันครับราคาที่ร่วงลงมาเนี่ย 40% สำหรับผมส่วนตัวก็ถือว่ามันมีส่วนเผื่อความปลอดภัยอยู่ด้วยแล้วนะครับและถ้าเกิดว่าผมไปดูค่า RSI ครับคุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นครับจากจุดที่ peak ที่สุดตรงนี้ครับจุด peak ที่สุดตรงนี้ครับ RSI มันจะอยู่ประมาณแถวๆ 83 นะครับ จาก 83 เนี่ยมันลงมาที่ band นี้เลยนะครับ ก็คือ oversold นะครับ ขายมากจนเกินไป แล้วมันค่อยพึ่งพลิกกลับที่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่า เฮ้ย ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยคุณเห็นส่วนเผื่อความปลอดภัยตรงนี้ คุณมองว่า Tesla คือธุรกิจที่น่าลงทุนคุณอยากจะเป็นผู้ถือหุ้นด้วย RSI คือสัญญาณที่บ่งบอกนะครับในระยะยาวเนี่ยมีโอกาสจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ ในที่นี้ผมอยากให้คุณลองมาดูตัวอย่างตรงนี้ครับ ช่วงนี้ครับ RSI ลงต่ำเนาะ oversold นะครับ เข้าแดน oversold คือต่ำกว่าค่า 30 เนาะ จากนั้นเนี่ยมันดีดขึ้นไปนะครับ ดีดขึ้นไปแถวๆนี้นะครับ แถวๆที่ 32 เนาะ แสดงว่าจากจุดที่ 32 เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ มันคือช่วงโควิดที่ผมพูดถึงครับ จากตรงนี้ครับ แล้ว RSI ดีดขึ้นครับ มันกลายเป็นว่าราคาก็พุ่งสูงขึ้นยาวไปเลยนะครับ พุ่งสูงขึ้นยาวมาจนถึงตรงนี้เลยเนาะ จากแถวๆที่ตอนแรกเนี่ย 65 US ดอลลาร์นะครับ พุ่งสูงขึ้นไปจนถึง 500 US ดอลลาร์เกือบ 10 เท่าเลยนะ เกือบ 10 เท่าแล้วมันค่อยย่อนะ ปรับฐานลงมานะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าไง ถ้าเกิดคุณวิเคราะห์จากโมเมนต์ตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นชัดเจนนะครับว่า RSI ตำแหน่งนี้พุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นครับ มันมีโอกาสสูงมากๆครับที่หุ้นตัวนี้ครับจะดีดตัวพุ่งขึ้นไป วันนี้ผมอาจจะยังไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนนะว่ามันจะพุ่งขึ้นไปถึงระดับไหน ซึ่งแน่นอนถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะไปถึงระดับไหน คุณอาจจะต้องทำ valuation ประกอบด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดผมไปมอง time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ คุณก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นี่จากเส้นจุดตรงนี้นะครับ มันดีดขึ้นไปนะ แล้วถ้าถามว่ามันดีดขึ้นไปขนาดไหน ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เราลองมาวัดกันดูแล้วกันนะครับ จากราคาเปิดตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ ถึงจุดสูงสุดตรงนี้ โอ้โห คุณจะเห็นชัดเจนนะ 11% น่ะ ที่หุ้น Tesla ขึ้นไปในวันเดียวนะครับ จากเมื่อคืนพูดง่ายๆครับ ถ้าใครที่ถือหุ้น Tesla อยู่แค่วันเดียวเนี่ย คุณสามารถทำกำไร 11% ซึ่งอย่างที่คุณรู้นะครับว่าตลาดหุ้นค่าโดยเฉลี่ยนะครับ คุณวิ่งนะครับในตลาดอเมริกาอาจจะได้สัก 15% ในระยะยาว แต่ว่าเมื่อคืนคุณลงทุนตัวนี้ไปนะครับ คุณจะสามารถได้ผลตอบแทนมา 11% และสิ่งที่ผมแชร์ให้คุณได้เห็นครับ นั่นคือตัวอย่างครับที่บอกครับว่าเฮ้ยหุ้น Tesla มันน่าลงทุนหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญคือคุณจำเป็นที่ต้องเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนะครับ ลองไปนั่งวิเคราะห์ไปนั่งคิดดูครับว่าตามหลักการเนี่ยมันโอเคไหม แล้วคุณโอเคกับสภาวะที่ความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับผมอยากฝากทุกคนเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ไม่มีใครครับที่หวังดี กับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับใครที่ดูคลิปนี้และชื่นชอบคลิปนี้ครับหรือว่าได้ไอเดียบางสิ่งบางอย่างนะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ไปจนถึงกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามสงสัยสามารถพิมพ์เข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปปรับใช้ดูครับเพื่อตัวคุณเองเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับและอย่าลืมนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรวันนี้ให้ไอเดียไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม